นะต่อไปนั่งสมาธิกัน
Now is the chance to sit in meditation.
เมื่อวานนี้ก็ มีคำถาม วันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่หนึ่งแล้วเนาะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งวันนี้วันที่ห้าแล้ว ของการปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นได้ว่า มีคำถามมาว่าทำไม จิตของเราถึงไม่อยู่กับปัจจุบัน จะชอบคิด นึกหรือปรุงแต่ง ไปในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้ว ในอนาคตที่ยังไม่มาถึง ก็เลยทำให้ปัจจุบันเรานี่ สติไม่ได้อยู่ตรงนี้ ก็เลยวิ่งไปกับเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่ดีใจ ก็จะดีใจอีก จะที่อารมณ์ที่เราไม่ชอบเสียใจ ก็จะเสียใจขึ้นมาอีก นี่จะวิตกกังวลไปอีกในเรื่องของอนาคต จิตของเราก็เลยวุ่นวาย อันนี้เป็นทุกคนทุกดวงจิตนะ เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้ฝึกหัดจิตของเรานะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยไป แล้วก็มากขึ้น ยิ่งเป็นมากๆเข้ามาแล้วก็อาจจะทานไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่บางคนก็จะมีปัญหาว่ายังทานมากกว่าเก่าก็ได้ แต่ก็มีปัญหาทางสุขภาพ ทางกายแล้วก็ทางใจ นี่เพราะความเป็นตัวตนมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สติ ปัญญามันจะอ่อนลง ตัวความหลงมันจะมากขึ้นก็ทำให้จิตใจนี่มีความทุกข์ขึ้นมา ที่เราจะต้องมาฝึกไงต้องมาฝึก จะมาฝึกทำกรรมฐานนะมาฝึก ทำจิตของเราให้มันมีสติ อยู่กับปัจจุบันคือพยายาม ความเพียรชอบ ความเพียรชอบเพียร พยายาม ละ สิ่งที่ ใจของเราปรุงแต่งอยู่ จะเป็นเรื่องของอดีตอนาคตก็ตาม เมื่อจิตของเราอยู่ปัจจุบันเห็นธรรมที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้าในปัจจุบันนี้อย่างแจ่มแจ้ง ไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นคลอนแคลน พระพุทธเจ้าก็สอนมาให้เราพอกพูนอาการอย่างอย่างนี้ไว้ เพราะตรงปัจจุบันนี้เราจะเห็นความจริงได้ สิ่งที่เราไม่เห็นสัจธรรมความจริง เราเห็นธรรมะ เพราะว่าอดีตกับปัจจุบันอดีตกับอนาคตเนี่ยมันบังไว้หมดอะ อดีตนี่มันเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหตุอีกอนาคตก็เป็นผล ปัจจุบันนี้จึงเป็นเหตุและผล ของอดีตและก็อนาคต นี่เราก็พยายามมาฝึกกัน นูลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็ยังไม่อยู่ไม่สงบ เราก็สวดมนต์ สวดด้วยความมีสติไม่ต้องเร็วไม่ต้องช้านะครับมีสติ บทสวดมนต์ที่เราชอบนะเราก็สวดบทนั้น ตัวเราใจอิ่มใจสบายมีสมาธินะ เกิดขึ้นมา เกิดปีติ เกิดความสงบขึ้นมาทีละน้อยนะ เราก็ทำบ่อยๆครับ อย่างนี้ยังไม่สงบอีกก็มาพิจารณาอีก ว่าชาติชีวิตนี้นะ มันใกล้จะสิ้นสุดมาแล้วนะ มันก็มีสงครามที่มันลุกลามมาเรื่อยๆอีกเจ็ดวัน ก็จะมาถึง ตัวเราแล้ว เราก็จะต้องตายไป เราจะห่วงอะไรไหมต่างคนต่างห่วงกันก็ไม่ได้ ก็ต้องตาย เราจะไปคิดถึงอดีตก็ช่วยอะไรไม่ได้อนาคตไม่ต้องคำนึงถึงแล้ว เพราะชีวิตไม่แน่นอนความตายมันคงแน่นอน การที่คิดถึงความตายนั่นนะมันก็ทำให้จิตสงบเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเราในโลกเราเห็นคนแก่ คนเจ็บคนตาย เราก็มาระลึกว่า ชีวิตที่มันไม่แน่นอนเลยเนาะ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เราไม่พ้น แต่การน้อมการพิจารณาอย่างนี้ไม่ได้จิตใจมันหดหู่ ให้จิตใจเกิดปัญญา มันจะตัดซึ่งความห่วง ความกังวลความยึดถือทั้งหลายลงไปได้ หรือถ้าเรามีโทสะมันแรงมาก เราคิดว่าเราเราจะตายแล้วเราจะไปโกรธทำไม เราโกรธแล้ว คนที่ถูกโกรธเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ไฟจะไปเผาใจเราอยู่ ถ้าตายไปตอนนี้ขาดใจไป เราก็มีความเชื่ออยู่แล้วว่าจิตเราเศร้าหมองก็จะต้องไปตกอบายภูมิ เพียงคิดถึงเรื่องที่เป็นบุญดีกว่า คิดถึงเรื่องใจที่สบายดีกว่า ทำให้ใจเราเบิกบานขึ้นมา นี่คิดถึงความตาย ก็ได้ อุบายวิธีทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องของการฝึกสติให้สมาธิมันเกิดทางนั้น อย่างเราจะพิจารณาก็ได้นะ ร่างกายนี้มีลมหายใจเข้านะ ถ้าไม่มีลมเข้าไปหรือออกมา ก็แตกสลายไป สิ่งที่เราว่ามีตัวเราของเราเรามีความยึดมั่นถือมั่น มีทิฏฐิมานะ ว่าเรามีอะไรที่มันมากกับคนอื่นเขา มีความสุขมีลาภมียศสรรเสริญ มีสติปัญญามาก แต่ก็ห้ามความตายไม่ได้ แล้วตายไปแล้วก็มันก็เหมือนกันอีก เราจะมีทิฏฐิมานะทำไม จะไปดูถูกคนอื่นทำไม จะไปเบียดเบียนเขาทำไม ไปกล่าวว่าร้ายเขาทำไม มันทุกคนก็เกิดอยู่นะ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายเหมือนกัน คนเจริญเมตตาให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย การเจริญเมตตาภาวนา ก็เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบอีกเหมือนกัน และยิ่งจะมีอานิสงส์การนอนหลับก็เป็นสุข ตื่นมาก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ปราศจากอันตรายใดๆ เป็นที่รัก ของมนุษย์และก็เทวดาทั้งหลาย การเจริญเมตตาภาวนาก็มีอานิสงส์มาก เราก็ดูจริตของเรา ถ้าจริตของเราหงุดหงิด โกรธบ่อยโมโหบ่อยก็ใช้เมตตาภาวนาเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ตอนที่ใจเรามันหลงบ่อย นะมันหลงบ่อย มันใช้ความตายกำกับจิตใจของเราไว้ แต่สำหรับผู้ที่มีปัญญานะ ก็จะพิจารณาได้ถึงความว่าง ถึงรูป ถึงนาม ถึงความว่าง ใช่ไหม อย่างรูปนี้เป็นความว่าง เราแยกธาตุแยกขันธ์ออกไปแล้วไม่มีรูปที่แท้จริง แยกไปถึงอะตอมไปนะแยกลงไปอีกก็ไม่มีอะไรเลย ทั้งสสารทั้งพลังงานเป็นความว่างไปหมด ให้รูปนี้ไม่มีเพราะเป็นความว่าง นะรูปเท่ากับความว่าง ทั้งความว่างก็เท่ากับรูป ก็คือรูปเป็นความว่างนี่ ความว่างก็เท่ากับความว่าง ให้เป็นสมการกันมา รูปเป็นความว่างความว่างก็คือรูป ความว่างก็คือความว่าง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เหมือนกัน นี่สุดว่าด้วยอนัตตาใช่ไหม ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะพิจารณาได้ถึงสรรพสิ่งเป็นความว่าง มันจะมาเคยนิมิตไปนั่นแหละ มีพระ เจ้าวาดใหญ่มาก อยู่ในวัดจีนมีพระทั้งห้าร้อย อาตมาก็ไปอยู่วัดนั้นมาสามวันแล้ว เขาบอกอยู่ต่อไปไม่ได้ละต้องไปขออนุญาตอาจารย์เขานะถ้าต้องการอยู่ต่อไป อาตมาก็ไปกราบท่าน หลวงปู่ชาผู้มีปัญญามากก็แผ่เมตตามาให้อาตมาก่อนนะ นี่บารมีอาตมาคงจะสู้ไม่ได้แล้วด้วยปัญญานะ เอาไปกราบท่านแล้วท่านก็เคาะ บนสมองศีรษะของท่านก็มีเสียงดัง อาตมาก็เคาะตามท่านไปก็มีเสียงดัง ความหมายก็คือว่า ใน สมองเรานี้มีปัญญาไหมนะ ถ้ามีปัญญามันกำลังแป๊ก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  ใช้ไม่ได้ ถ้ามีปัญญามันก็มีเสียงโต้ตอบกัน แล้วท่านก็นั่งนิ่งๆท่านก็เลยถามว่า สรรพสิ่ง สรรพสิ่งนี้ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ฝ่ายนามฝ่ายรูปเรียกว่าขันธ์ห้า เราก็ฟังไหมสวดมนต์ว่า ขันธ์ทั้งห้านี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมกันมาแล้ว ก็คือรูปัง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รวมความแล้วเป็นอย่างนี้ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่นแล้วทุกข์จะเกิดขึ้น ถ้ามีถ้ามีปัญญาไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีทุกข์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกข์จะเกิดขึ้นก็มีเหตุ ทุกข์จะไม่เกิดขึ้นก็มีเหตุเหมือนกันธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ พระเจ้าตรัสถึงเหตุของธรรมทั้งหลายนั้น นี่พระสารีบุตรฟังธรรมของจากพระอัสสชิเถระได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็อยู่ในเรื่องของอริยสัจสี่ คราวนี้เมื่อท่านสอบถามเรา ว่าสรรพสิ่ง ก็ได้ตอบว่าเป็นความว่าง ใช่ไหมเป็นความว่างไปหมดแล้ว และความว่างล่ะความว่างคืออะไรล่ะ ก็ว่างคือคืออะไรอีกความว่างก็คือความว่าง ความว่างก็คือพุทธะ ใช่ไหมพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง ดังนั้นพุทธะนี่จึงมีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ความว่างก็มีทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะทุกสรรพสิ่งก็คือพุทธะ ถ้าเรามีปัญญา เราจะพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณา ว่าทุกอย่างเป็นความว่างไม่มีเราไม่มีเขา เราจะไปโลภทำไมโกรธทำไมหลงทำไมเพราะไม่มีใคร เมื่อตอนนี้ฟังอยู่ ผู้ที่เทศก็ไม่มีผู้ที่ฟังก็ไม่มี อาศัยธาตุสี่นี้สื่อสารกันระหว่างผู้ฟังกับผู้เทศ ดวงจิตนี้ ก็ มีสังขารปรุงแต่งที่เป็นบุญขึ้น เราก็ตั้งใจเป็นบุญขึ้น ในการฟัง ถ้าลึกซึ้งไปแล้วใจนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่เราอีก ทางของผู้ฟังและผู้เทศอยู่ก็เป็นความว่าง อย่างนี้เรียกเป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ นี่จะพิจารณาธาตุทั้งสี่นี้เป็นความว่างก็ได้ ย่อยสลายลงไปไม่มีกองดินน้ำไฟลมก็ว่าง นี่ผู้มีปัญญาพิจารณาอย่างนี้ นะ ตามที่เราจะพิจารณาได้ หรือจะพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ก็ได้ เป็นธาตุดินแตกสลายไปเนี่ย ไม่มีตัวเราไม่มีของเราแล้ว จนในที่สุดแล้วสมาธิปรากฏขึ้นมา อาจเห็นร่างกายนี่มันยุบสลายลงไปก็ได้ แล้วมีความรู้ขึ้นมาก็ได้ เรียกว่าปัญญาเกิดจากการภาวนา น่าอัศจรรย์ด้วย งั้นกรรมฐานทั้งหลายที่ทำไม่ต้องสงสัยแล้ว เป็นไปเพื่อความสงบ เมื่อสงบนิ่งอยู่เนี่ย จิตจะเริ่มคิดปรุงแต่ง เห็นคนตายอยู่ต่อหน้าเราไม่มีใครตายเลย แต่เขาจะเริ่มปรุงแต่งเป็นคนนั้นคนนี้ขึ้นปัญญารู้ทันที ว่ามันไม่มีนะ เออ ไม่มีใครเลย เป็นธาตุตามธรรมชาติถ้าบรรยายจะเป็นอย่างนี้แต่ความรู้ขึ้นมาอย่างนั้นแล้วแหละจิตมันก็สว่างขึ้นละ จิตสว่างขึ้น อิ่มใจมากเห็นคนเดินไปเดินมาไม่มีคน เออ เราอ่านในพระสูตรมาแล้วว่า กาย สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เข้าใจไหมก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่ลึกซึ้ง คิดมาก็คิดได้เองว่ามันไม่ใช่อะ แต่ก็ยังไม่รู้ชัดขึ้นมา แต่ภาวนามยปัญญาปัญญาจากการภาวนาเกิดขึ้น มันรู้ขึ้นมาจริงๆโอ้ไม่ใช่ อย่างนี้นี่เอง ที่เราบอกไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ตามสมมตินะ ไม่มี ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ใคร นี่สรรพสิ่งจึงเป็นความว่างโลกนี้จึงเป็นความว่างทั้งหมด จิตเห็นอย่างนี้แล้วมันจะเข้าไปสู่ในโลกุตระ ที่ว่าอยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลกก็คือ อยู่เหนืออารมณ์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระอริยบุคคลนั้นไม่หวั่นไหว ไปกับอารมณ์ทั้งหลาย นั่นเอง เหมือนธรรมชาติจะมีแรงลมพัดมาอย่างไร ภูเขาที่มั่นคงแข็งแรงไม่หวั่นไหว ฉะนั้น นั่นให้เราภูมิใจว่า พวกเราโชคดี เกิดมาเป็นมนุษย์พบกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์เทศสอนในไพเราะพิสดาร เหมือนต้นไม้ ที่ผลิดอกผลิใบออกมาในฤดูต้นฤดูฝน มีความสวยงามฉันใด ธรรมะของพระเจ้าเทศนาวหารก็มีความงามฉันนั้นนี่ท่านเปรียบเทียบเป็นธรรมชาติ เราก็เป็นผู้มีบุญ ที่ได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะแสดงอยู่นี้ไม่ใช่ธรรมะของอาตมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนั้น และเมื่อเรา ปฏิบัติ ในทานศีลภาวนาเราจะสร้างบารมีก็ได้ก็ทำให้เพียรให้ทำในการทำให้ทาน รักษาศีล บำเพ็ญภาวนา ปฏิบัติถึงแม้ว่ายังไม่ได้พ้นทุกข์ไปได้เลยแต่มันเป็นบารมี บารมีธรรม แต่จะฝึกจิตให้อยู่นิ่งสงบ ให้เกิดปัญญา ที่จะรักษาจิตของเราให้มันทุกข์น้อยลง ในการดำรงชีวิต ที่เราจะปรารถนา ที่ได้สมาธิได้ฌานก็เพื่อที่จะได้ปัญญา หรือเพื่อที่จะสร้างบารมีหรือมรรคผลนิพพานนั่นเอง เราก็กลับมาภาวนาบำเพ็ญจิตของเราให้ได้ นะ อดทน ก้าวแรกที่เราได้เริ่มต้นปฏิบัติปีสองปีก็ตามละต่อมาห้าปีสิบปีมันจะได้ผลมากทีเดียวนะ จากการปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานนะ เออมันวุ่นวายในจิตใจ ให้ตั้งใจเถอะไม่นานนะ เราจะต้องประสบความสำเร็จ ด้วยความเพียรของเราปัญญาจะเกิดขึ้นมา อย่างน้อยเราจะเข้าใจธรรมะได้เห็นธรรมะ เห็นสรรพสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ ด้วยกันทุกๆท่านนะเจริญพร